น่าจะไม่
ทำซ่าจริงชัดว่ะ
นานแล้วครับ พี่ชายทิพย์มาอีกคนแล้วครับผมตกแล้ว
วิธีนี้ยังคือเลย เจ๊เมื่อเราใจต้องมือเจ๊
อันนี้นึ่งใช่ไหม
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ มาเอา ต่อนะครับนี่ครับทีมงานเอาต่อครับกำลังดำเนินการ <laughs> เอานะฮะเดี๋ยวมาดูผล งานต่อจากนี้นะครับผมโอเคครับผม
แต่เราลือตะโมลูกค้า
ไปแล้วไปแล้วครับเดินทางครับเดินทางเอาต่อแล้วครับผม
ไว้อยู่โจอะไรยี่ที่
ทีมงานทีมงานชำนาญการนะครับ ผม
โจเมียนตัวนี้
อ่า นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่บนหลังคานะครับจุดไฟแล้วนะครับผม เริ่มแล้วนะครับผม เอาแล้วนะฮะ เรียบร้อยโอ้โห เผาแล้วครับผมซูมให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่คือการเผาต่อแล้วนะครับผม <laughs> พี่น้องเห็นไหมครับผม อ่า โอ้ เออดิ่งตีเด้อ ฮ่าฮ่า โอ้พี่น้องเห็นไหมครับ เผาต่อแล้ว โอ้โหรังใหญ่มากครับพี่น้อง ดูสิครับ ฮะ โอ้
ไฟไหม้หลังคาคอกหมู
มีมีฟางไหมข้างล่างอ่ะ ไม่มีนะ โอ้โห ครับ เมา เห็นไหมครับพี่น้องครับอือนะฮะ ไหม้แล้วครับผม น่าจะไม่
ทำซ่าจริงชัดว่ะ
นานแล้วครับ พี่ชายทิพย์มาอีกคนแล้วครับผมตกแล้วโอ้โหช็อตเด็ดครับพี่น้องเห็นไหมครับผมเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลงานข้างล่างนะครับพี่น้องครับ
ข้างใน
<laughs> ยังอันนั้นตัวตัวตัวปลายมันครับยังไหม้อยู่นะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตอนที่เก็บต่อนะครับผม มานำเรามาดูกันครับผม
ลือลือจะจุ๊บเลยกินแต่แม่อันนี้
โหรังใหญ่ครับโอ้โห
โอ้อันนี้เนอะปืนเว้ย อันนี้ปืนว่ะ
อะไรพลื้นี่
หม้อหนึ่งเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้บุญลือ
อือหือ
เอออันนี้บุญลือคือทำได้อันนี้บุญลือก็แจกลือติด
เนี่ยครับผม
ให้มันลือเรื่องมันน่ะ
ฮะ
โอ้
ตัวเคยเคยแจกลือแต่อันนี้บุญ
โอ้โห
มันพอเว้ย
ลืออ่ะ
ทิปเดี๋ยว
มาแช่มาลือลูกเกดบื้อเรื่อง
โห
เวียเวียแค่หาหาสมอง
นัวมือรุยเราเจอเนี่ย
เนี่ยครับผม
เวียนะ
เออตรอยตรอยมันก็ได้สิ
เราทาอ้อยมาเพื่อเอาแต่เชสมอง
ขวัญ นั่นมันมันออกตรงนั้นเยอะเนี่ย
โอ้โห
ไปดูหน่อยไหม
นี่โอ้ยระบื้อเรื่องมัน
เนี่ยพี่น้อง
โนครับ
แต่ถ้าธรรมดาทำยัง
มันอยากจะ
เดี๋ยวมันจะตอดขา
มันอยากจะพบอีกนะ
มันมัน
อ่ะตัวทีพบดิ
ปีกมันโดนไฟลวก
อ่าพี่น้องครับเนี่ยฮะที่มันตกมานะครับโอ้
อันนี้
เต้
โหเต็มเลยครับพี่น้อง
ปีกมันโดนไฟไหม้อันนี้ปีกโดนไฟลวก
เต้ด้วยอ่ะตัววีนึงพบเองที
นี่คือต่อนะฮะต่อนะฮะโอ้โ
ก็ที่
แต่ธรรมดาเขาจะเอา
ห
ผูกลูก
น้ำมันในนี่เลยแต่ว่าไอ้นี่เอาไม่ได้เลย
โอ้ยใครจะเป็นตัวเรื่องเป็นตัวถ่ายรูป
ต่อต่อยครับ
ก็กี่กี่ศพอนุ
ต่อยตอนไหนพึ่งต่อยครับหมอต่อต่อย
อืม
พึ่งต่อยต่อยตอนไหนพึ่งต่อยเอ้ยต่อต่อต่อยต่อต่อยบอกว่าพึ่งต่อยอยู่นั่นนะ
เล่นต่อย
อ่าจะไอ้ยี่โอเคครับพี่น้อง
อันนี้อะไรต่อย
เนี่ยฮะ
อันนี้มือต่อยใช่ไหม
โอ้โหดูดีครับพี่น้อง
ขวัญขวัญขวัญได้พี่รูมันเยอะ
นะ
ไม่ใช่มันก็มีรูเดียว
อันนี้อันนี้ไปร่างห้องลูกป้า
ร้านก็ทุกรถเทรสันมา
อันนี้คือทีมงานสเง ทีมงานสเงเอาต่อ
เนี่ยมันไอ้นี่มันไม่จะไปเอามัน
ไม่ใช่ก็เอาไปข้างๆก็ได้เพื่อมีเล็กๆน้อยๆ
มาพี่น้อง
เดิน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 ถูเด้อ
อะไรก็ว่าไป
นะฮะ เห็นไหมครับพี่น้องครับอือหือ
นี่เวตุยตุยเนี่ย
อ่า
เอา
โอเค
รองเท้าบูท
ต่อไหมจ้าต่อ น้องต่อ
ของงามๆ
น้องต่อของผมแก้ว
ของแซ่บเลย
เออ
งาม
อือหือกินให้ดูโชว์ให้ดูนะฮะ
เบิร์ดตรงนั้น
เคยจับปรีนะไอ้จกยมหุ่นเจมหรอ เอาจริงๆเราเอาไปแขวนไว้ตามต้นไม้
เต็มคุเลยครับผมล้นคุอ่ะเออ
เยี่ยมจะพี่จุ้ยนู่
โน่หาย
ล้นคุครับ
นี่เขาเอาไอ้ขนาดนี้นะ
เราต้องจุกเอาไปกิน
นี่อ่ะอ่ะปั้นโกนโกนโกนตะกรอนะ
ดูตัวอ่อนมันครับพี่น้อง นะฮะ
เออลูกเยี่ยมไม่ไหว
โน่หายเออได้แหละ
ลูกเยี่ยมไม่
เตปลือผมมองบ้านน้อยหนูเพื่อนนี่
มาเคยเด้อ
โน่หาย
มาเคยโนเรืออาอาศัยไฟแรงสูงในมุกเตีย
โอ้อานุตัวยั่วหน้าบ้าเจ้า
นี่อันนี้มีร่างไอ้เธอ
กะยานู่หมดอะอยู่นี่
เวลาเห็นไหม
เต้เธอทำไมฮะบ้อง
นี่เธอไหม
เออ
มาใหม่เลยจ้ะ
คือบ้านน้อยโน่นจ้อย
มันก็ยังไม่ตายดิมันแค่สลบนะครับดูครับพี่ชายผมครับ
โอ้พอแล
โอ้โห้
ว
อืม
โอ้พอ
กอบโกยโกยเอาโกยเอายังกับโกยทองเลยเนาะ
อืม
โอ้ยต่อไอ้ลูกก็ดิ้นบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บอยู่อ่ะว้ายสงสาร
อืมโกยเงินโกยทองเลยเนาะ เออเนาะ
เฮ้ยนี่ทรัพย์สินของเรา
อ่าเอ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 าโอ้โหมันครับผม
นี่แหละทรัพย์สินของเรา เฮ้ย
ตั้ง
เออ
เตบานนี่เนี่ยที่แก่เลยนี่พงเจเจ็ด
อืม
ตั้งกระเทาะหน้าแว่น
เจ็ดเจ็ด
เก็บบึกขอขอ
โน่หาย
พวกเรือนิดนึงพอใครจะ
นะฮะ
อืม
แบ่งกันก็ว่าไป
ผม
สีจะไงนะ
นี่นี่นี่
เวียนเมียนหาตู้ชมดเวียนเอาคุมไทย
ดูครับพี่น้องอือดำ
โน่หาย
จ้างคือเคยบอกเอาตัวเรือเยอะ
โอ้โหนี่ครับ นี่คือเหล็กไหลต่อครับผม
นั่นแหละของแท้นี่
โอ้ย
อืมนี่ของแท้
นี่
ของแท้เลย
ไม่ใช่ของ
อาจารย์
ครับผม
ปลอม
หนักกว่านั้นอีกนี่
อาจารย์ บุลือ ไก่อาเด็ก้
โอ
เด็กบัวเป็นธุรกิจนะบอยมาเถอะไอ้เกิดกันเองเวียนะ
สวยงามครับพี่น้อง อลังฉาดขาวโอ
นี่แก้ว นี่จะจังบอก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  ซี่โครงนั่นแหละเจ้าเนี่ยนี่อากอแท้ยาวที่สุดวิโล